งานจบแล้วแต่คนยังไม่จบ นักล่อเป้าอย่างรองศาสตราจารย์ดรเจษฎา เด่นดวงบริพันธ์อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาคนดังประจำโซเชียลได้ยืนยันตลอดมาและตลอดไปว่าบั้งไฟพญานาคไม่ใช่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแต่เป็นฝีมือคนทำขึ้นมาทั้งสิ้นมีการท้าพิสูจน์ต่างๆถึงขนาดวางเดิมพันด้วยเงิน1 ล้านบาทเจ้าตัวก็รับคำท้าแต่ขอพิสูจน์อย่างเดียวไม่วางเงินเดิมพันจนถึงทุกวันนี้โดยเทคโนโลยีของกล้องถ่ายภาพแตกต่างจากเมื่อ 30-40 ปีก่อนเป็นอย่างมากในยุคเริ่มต้นของงานบุญบั้งไฟพญานาคสมัยที่มีแต่กล้องฟิล์มเป็นเรื่องยากที่ใครจะถ่ายภาพลูกไฟเหนือแม่น้ำโขงได้แต่ในปัจจุบันแค่มีกล้องจากโทรศัพท์มือถือก็ก้าวหน้าไปไกลถ่ายบั้งไฟได้สบายๆทั้งภาพนิ่งและวิดีโอจนเกิดการพิสูจน์ความจริงมากมายและได้ข้อสรุปว่าไม่เคยเห็นบั้งไฟพุ่งขึ้นจากผิวน้ำเลยแม้แต่ครั้งเดียวและได้นำหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบินโดรนสำรวจพื้นที่ผสมผสานกับการใช้แผนที่ดาวเทียมจาก Google Earth ผลก็คือเลยจากหนองน้ำเหล่านั้นล้วนแต่เป็นฝั่งสปป.ลาวทุกแห่งหรือแปลว่าที่คนเห็นบั้งไฟในหนองน้ำจริงๆก็เห็นบั้งไฟจากแผ่นดินลาวเช่นกันซึ่งเมื่อนำหลักฐานไปมอบให้สถานทูตสปป.ลาวประจำประเทศไทยเมื่อปี 2564 ให้ช่วยยืนยันแต่ไม่มีคำตอบใดๆกลับมาจากทางการลาวอาจเพราะเรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากเกินไปเมื่อมีคนตั้งคำถามแล้วทำไมฝั่งลาวยิงกระสุนส่องแสงกันไม่รู้จักหมดเอาเงินมาจากไหนก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าคนที่ได้ประโยชน์จากงานบั้งไฟพญานาคคือฝั่งไทยก็อาจมีความร่วมมือกันแบบลับๆเรื่องนี้ถึงที่สุดจึงไม่จำเป็นต้องเถียงกันให้รู้แพ้รู้ชนะรายได้เป็นร้อยล้านจากการท่องเที่ยวสำคัญกว่าสิ่งใดแล้วเดินต่อไปตามคติเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ